สวัสดีเพื่อนนักเทรดทุกคนนะครับ ตลาดคริปโตเคอเรนซี bitcoin เมื่อคืนนี้นะครับมีการลากขึ้นไปแตะแถวประมาณ38,300 นะครับแล้วก็มีแรงเทขายทิ้งไส้ลงมาเนาะซึ่งดูเหมือน bitcoin จะทำการ correction ตามที่เราได้มีการวางแผนกันไว้นะครับแต่ถ้าเกิด bitcoin มีการ correction เนี่ยเอาคอยตัวไหนที่น่าจับตาที่น่าสนใจในการที่จะเข้าไปเทรดในฝั่งของชุด wave ถัดไป ซึ่งเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาเจาะลึกกันนะครับ รวมถึงจะสรุปตลาดภาพรวมเลยนะ เพราะว่าตอนนี้ภาพมันกำลังใกล้จะปิดแล้วนะครับ แล้วก็สถานการณ์อัปเดตล่าสุดมีเรื่องไหนที่น่าจับตากันบ้าง รายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวรีบดูในคลิปครับ
และคลิปนี้นะครับสนับสนุนโดย XM ครับ XM นะครับเป็นโบรกเกอร์อันดับต้นๆของโลกที่ได้รับอนุญาตจากทั่วโลกเลย เช่น FSC DFSA ทำให้ผู้ใช้งานทั่วโลกเลือกใช้ XM เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีบัญชีเทรด Forex ทองคำคู่เงินต่างๆ สามารถเปิดบัญชีผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
ก่อนจะเริ่มเนื้อหากันนะครับ อยากขอเพื่อนกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ รวมถึงคอมเมนต์ให้หน่อยนะคนหนึ่งคอมเมนต์จะได้เป็นกำลังใจกับทีมงานของเรานะครับ และใครเข้าไปคุยต่อในไลฟ์แชท Discord Telegram นะครับ สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยสำหรับเพื่อนๆที่เป็น supporter ของเรานะครับ มีการกดสมัคร YouTube ตอนนี้มีการอัปเดต direction การเทรดนะครับแบบ real time ในชุมชน เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ทั้งฝั่ง Bitcoin Cryptocurrency แล้วก็ทองคำด้วยนะครับ ตอนนี้ในฝั่งของ Fear and Greed Index นะครับเช้านี้ 74 นะเพื่อน เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยตลาดมีการลากขึ้นมาแตะแถวประมาณ38,300 แล้วก็มีแรงเทขายกดลงมานะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยดูเหมือนในฝั่งของ altcoin จะมีแรงเทขายเกิดขึ้นเหมือนกันนะครับ แล้วก็สิ่งที่น่าจับตาถัดไปเนี่ยคือถ้าเกิดสมมติ Bitcoin correction จริงๆเนี่ย altcoin ตัวไหนที่น่าสนใจในการที่จะเล่นชุด wave ถัดไปนะครับ ซึ่งเนี้ยเหรียญที่มีความร้อนแรงเนาะอย่างเช่น IOTA นะบวกขึ้นมา 46%เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามานั่งวิเคราะห์กันด้วยนะครับเหรียญที่เป็นกระแสนะตอนนี้เนี่ยมันมีลักษณะ wave ยังไงบ้างนะครับ รวมถึงเอาคอยที่เพื่อนพิมพ์มาขอกันด้วยนะครับใน Line เป็นแชทเนาะแล้วก็ในฝั่ง Discord นะครับเดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์เพิ่มเติมกันให้นะถ้าเพื่อนคนไหนที่อยากจะให้วิเคราะห์เหรียญอะไรก็สามารถพิมพ์เข้ามาพูดคุยนะครับหรือว่าพิมพ์บอกในคอมเมนต์ได้เลยนะครับอ่ะคราวนี้ เรื่องที่น่าจับตาเรื่องแรกก็คือในฝั่งของ CME Group นะครับตัวโพลในการคงอัตราดอกเบี้ยไว้เนี่ยพุ่งไปที่ 95.8%อยู่นะครับก็ยังมองนะตลาดยังมองส่วนใหญ่ว่าเฮ้ยน่าจะคงอัตราดอกเบี้ยในรอบถัดไปนะครับซึ่งถัดไปเนี่ย FOMC Meeting Minute เนาะอีก 13 วันนะครับแล้วก็ทางฝั่งของข่าวที่เมื่อวานเนี่ยมีความฮือฮามากๆก็คือคุณปู่ชาลีมังเกอร์นะครับได้เสียชีวิตไปเนาะจากไปอย่างสงบนะครับอายุ 99 ปีนะก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับก็เป็นสหายคู่กายเนาะของคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตนั่นเองนะครับอ่ะคราวนี้มาดูกันในฝั่งของ deadline ถัดไปที่หลายๆคนเนี่ยจับตาก็คือทางฝั่งของ SEC ตัว Bitcoin Spot ETF นะครับที่มีการเลื่อนไปเป็น Final แล้วนะของ ARK Investment เนี่ยวันที่ 10 นะครับ January ปีหน้า ก็ช่วงนี้ตลาดอาจจะซึมๆ ออกค่านะครับ แล้วก็อาจจะมีความลังเลเพิ่มมากขึ้นนะครับ รอว่าเฮ้ยจะเบรกทางไหนดี แต่ถ้าเกิดดูจากตัว price ราคานั้นเพื่อนเมื่อวานเนี่ยก็มีการกระตุก <coughs> ขึ้นไปนะ แถวประมาณ 38,300 ก็คือขึ้นไปเป็นลักษณะของ การปรับตัวเหมือน doji นะถ้าเกิดเราดูเนี่ย doji ใช่ไหมก็จะมีความลังเลเกิดขึ้นของตัว price ราคานะครับแต่ตอนนี้เนี่ยสัญญาณ divergence มันยังไม่เกิดนะอีกชุดหนึ่งคือมันพยายามจะทำ divergence แต่มันยังไม่ทำนะเพราะว่าตัว price ราคามันยังไม่ยอมเบรกขึ้นไปทำ high ใช่ไหมก็ยังแบบเหมือนจอๆอยู่อะจอๆอยู่ ซึ่งในมุมมองผมเนี่ยถ้าเกิดมันจอๆเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเบรกขึ้นต่อค่อนข้างเยอะนะครับแต่ถ้าเกิดดูจากทางฝั่งของ RSI เนี่ยมันก็พยายามนะพยายามที่จะทำ divergence หรือว่าพยายามที่แบบไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอาจจะยืดยืดยืดไปก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็พยายามที่จะเบรกทะลุขึ้นไปเลยก็เป็นไปได้ เดี๋ยวจะต้องรอดูว่า ชุดแท่งเทียนอีกประมาณ 3-4 ชุดหลังจากนี้จะเป็นยังไงนะครับก็น่าจับตามากๆนะในช่วงนี้นะครับ ตัวนี้ผมก็ได้ทำการมอนิเตอร์ในฝั่งของ altcoin ที่ถ้าเกิด Bitcoin มีการทำ divergence เนี่ยขึ้นไปชุดหนึ่งอาจจะทำสัญญาณในการเปิดฝั่ง short นะก็เดี๋ยวมาพูดคุยกันนะครับคราวนี้มุมมองแรก ที่เรามองว่า Bitcoin มีโอกาสจะเป็นเนี่ยคือมุมมองเดิมเลยนะครับก็คืออาจจะจบ3ตรงนี้ไปหรือว่าจะขยับมาจบ 3 ด้านบนอีกประมาณ 2-3 แท่งเทียนเนี่ยนะครับแล้วก็ทำการ correction ลงมาเป็น A B C D E อะไรเงี้ยในลักษณะของชุด wave 4 เพื่อที่จะเบรกขึ้น 5 ต่อนะครับแล้วก็ยังมองว่ายังอยู่ในลักษณะของการปรับตัวขึ้นเป็นจุด 5 ด้านบนอยู่นะครับตรงนี้นะที่มองไว้นะครับแล้วก็โอกาสที่เขาจะ correction ลงมาเนี่ยนะครับ wave แรกหรือว่าตัว Fibonacci แรกเนี่ยจะประมาณ 0.382 ก็คือประมาณ 33,200 ก็คือขา A เนี่ยอาจจะแบบ dip ลงมาแรงๆ แล้วก็หย่อนลงมาเนี่ยยังมองแบบนี้อยู่นะ แล้วก็ถ้าเกิดมัน dip ลงมาเนี่ยผมจะทำการเปิด position ในลักษณะของการ snowball ที่ สำรองเงินไว้แล้วนะครับ อันนี้ก็บอกแผนเพื่อนๆนิดนึงนะคราวนี้เรามาดูกันอีกมุมมองก็คือการเบรกขึ้นไป แบบเร็วๆเลย แล้วก็อาจจะทำการแบบ RSI ตรงนี้อาจจะเหมือนจะขึ้นไปแตะด้านบนอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย อีกประมาณ 2-3 แท่งเทียนน่ะ ก็จะมี <coughs> เขาเรียกว่า next supply zone ด้านบนนะครับที่ เราจับตากันอยู่นะก็คือแถวประมาณ 40,000 หรือว่าแถวประมาณ 43,000 ตัวปลายกล่องด้านบนนะครับแล้วก็อาจจะทำให้เกิดสัญญาณ divergence แบบหนักหน่วงอะไรเงี้ยนะครับในฝั่งของ Bitcoin แล้วก็มีแรงเทขายเกิดขึ้น drop ลงมาในโซนที่อาจจะเรียกว่าเป็น demand zone แรกแล้วกันเนาะที่เราได้มีการมอนิเตอร์กันแถวโซน 32,400 อะไรเงี้ยนะครับก็จะเป็น high ก่อนหน้าของเขานะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะ drop ลงมาแถวๆโซน demand zone ด้านล่างที่ค่อนข้างหนาแน่นเหมือนกันนะด้านล่างนะครับแล้วก็จะมีจุดแบบ deadline เลยที่ไม่ควรหลุดด้านล่างก็คือกล่องสีขาวแถวประมาณ 24,600 ตรงนี้เราพูดคุยกันแบบค่อนข้างชัดเจนว่าไม่ควรหลุดนะครับคราวนี้ ถ้ามาดูกันต่อในฝั่งของตัว SMC นะครับแล้วก็การ correction เป็นลักษณะของ wave 2เนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะแบบ sideway ออกข้างตรงนี้ใช่ไหมที่มันกำลังเป็นอยู่นะแต่ไม่ drop ลึกลงไปก่อนนะครับแต่ก็ทำการ break high ขึ้นไปแล้วก็ correction แบบ ABC ลงไปลึกเลยแบบ zigzag ลึกๆเลยอะไรเงี้ยนะครับมีโอกาสเหมือนกัน แล้วก็ทางฝั่งของ BOS ที่เบรกลงมาเนี่ยมันก็จะถูกแบบทำลายลงใช่ไหมแล้วก็มีโอกาสที่จะ drop ลงไปในฝั่งของตัว internal ที่เป็นแนวรับด้านล่างนะครับก็อยู่แถวประมาณ 28,200 แล้วก็ด้านล่างเลยตรงนี้ก็คือ 26,700 นะครับแต่ส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าเคสเนี้ยยังมีโอกาสอยู่นะครับแล้วก็อยากจะให้เกิดเหมือนกัน เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยที่ยังเก็บของไม่ทันหรือว่าเก็บของไม่ครบอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นชุด wave ที่น่าสนใจในการที่จะแบบเฮ้ยเก็บตรงจุดนี้นะครับแล้วก็จบแบบ 1 2 wave ใหญ่ๆตรงนี้เนาะแล้วก็จะขึ้นต่อเป็นลักษณะของ wave 3ที่แบบอาจจะแบบค่อยๆไต่ขึ้นไปอะไรเงี้ยมันก็จะค่อนข้าง healthy กว่านะครับเพราะว่าตอนนี้ความคาดหวัง <coughs> ของตลาดมีค่อนข้างเยอะเลยนะครับคราวนี้ เรามาเจาะกันต่อในฝั่งของตัว trend line กันบ้างตอนนี้เนี่ยมันล้อ trend line ด้านบนเนาะแล้วก็ไม่ยอมปรับตัว drop ลงมาซึ่งผมคิดว่าไอตัว trend line ที่เป็นแนวต้านด้านบนเนี่ยมันค่อนข้างช้ำละนะครับโอกาสที่ drop ก็มีเหมือนกันนะครับเราก็อาจจะรอจังหวะนะครับซึ่ง332อะไรเงี้ยก็จะเป็นตัวเลขทางฝั่งของจิตวิทยาเทคนิคนะแทบจะทุกอันเลยนะครับที่คนรอรับอยู่นะฮะอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันเดี๋ยวรอดูกันว่าหน้างานตรงนี้จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวจะมาวิเคราะห์กันนะครับคราวนี้ก่อนที่จะไปเริ่มในฝั่งเอาคอยกันนะผมอยากจะพูดถึงกิจกรรมนิดนึงว่าใกล้จะจบละของการแข่งขันนะครับลองทุน Trading Competition นะฮะตรงนี้มีเงินรางวัลแจกเพื่อนประมาณ 2,500 USDT เนาะซึ่งตรงนี้ก็แข่งกันประมาณ100กว่าคนนะครับตอนนี้อันดับ1เนี่ยพุ่งขึ้นไป400กว่านะครับอันนี้ผมอยู่อันดับ2นะซึ่งเดี๋ยวถ้าเกิดเราได้เงินรางวัลตรงนี้เดี๋ยวจะเอามาแจกกับเพื่อนนะก็อยากจะให้เพื่อนได้เงินรางวัลตรงนี้ไปผมไม่อยากจะได้อะไรนะตรงนี้ก็จัดเพื่อเพื่อนๆเท่านั้นนะครับคราวนี้ท่านเพื่อนที่อยากจะเข้ามาแจมกันในกิจกรรมถัดไปด้วยนะก็สามารถ register ผ่านลิงก์ลองทุนได้ก็เดี๋ยวจะมีกิจกรรมเรื่อยๆนะครับทุกเดือนเลยสำหรับ new user ด้วยแล้วก็สำหรับเพื่อนที่เป็น user เก่าด้วยนะครับคราวนี้ นอกจากกิจกรรมที่เรามีแล้วเนาะเราก็จะมีห้อง Signal ให้กับเพื่อนๆซึ่งเราเทรดกันแบบค่อนข้างดุเดือดเลยนะไม่ว่าจะเป็นการ short การ long ตามมุมมองของผมนะที่ผมอัปเดตเข้าไปโดยการปัก pin ในห้อง OKX Signal ตรงนี้นะครับก็จะปักไว้เนี่ยอย่างเช่นกาลา Big Time นะครับก่อนหน้านี้ WLD อะไรเงี้ยที่เราทำการ short กันไปซึ่งกาลาผม short หลายรอบมากเนาะก็จะอัปเดตในนี้นะครับแล้วก็จะมีเพื่อนๆคนอื่นด้วยนะที่เทรดกันเก่งๆเนี่ยมาอัปเดตเหรียญกันก็จะมีเหรียญแบบพุ่งขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะมาอัปเดตกันว่าเฮ้ยเขาเทรดยังไงนะครับก็สามารถเข้ามาตามดูกันได้นะครับซึ่งเพื่อนๆที่ทำการ register เสร็จแล้วเนี่ยก็มากรอก OKX Member นะครับนี่ในนี้ ในห้อง OKX Member เลยนะกรอก OKX UID เข้าไปนะครับแล้วเดี๋ยวจะมีน้องเขาให้ยศก็สามารถเข้าไปในห้อง Signal แล้วก็ตัว OKX File ที่เพื่อนสามารถเข้ามาดาวน์โหลดไฟล์ Excel ในการคำนวณเงินได้ ซึ่งผมจะมีการอัปเดตนะครับเวอร์ชันเรื่อยๆนะในนี้นะก็ทาง overall ภาพรวมนะครับในการจัดการเงิน แล้วก็แต่ละกลยุทธ์ที่ไม่ว่าจะเป็นในฝั่ง future นะครับที่เรามีพารามิเตอร์ต่างๆให้เพื่อนกรอกเข้าไปนะครับนอกจากนั้นเนี่ยด้านล่างเพื่อนลองดูมันจะมีห้อง OKX Member Private ตรงนี้นะครับผมจะมีการสอนให้กับเพื่อนOKX Community เนี่ยทุกวันเสาร์หรืออาทิตย์นะครับก็สามารถเข้ามาแจมกันได้ประมาณ 1 ชั่วโมงนะก็จะสอนใน 3 เรื่องด้วยกัน mindset การจัดการเงิน แล้วก็ในฝั่งเทคนิคที่เพื่อนควรจะต้องไปสร้างเงื่อนไขในการเทรดให้กับตัวเองนะครับก็อย่าลืมเข้ามาแจมกันแล้วกันนะอ่ะคราวนี้เรามาดูกันในฝั่งตลาดภาพรวมอื่นๆต่อกันบ้างนะตอนนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับจะจบภาพมันละเดี๋ยวผมขอดู bitcoin ภาพมันนิดนึงว่าตอนนี้ มุมมองเนี่ยเรามองยังไงนะครับถ้าเกิดเรามาดูเนี่ย ตอนนี้ที่กำลังจะจบอีก 20 ชั่วโมงนั้นเพื่อน bitcoin ภาพมันเนี่ยมันเป็นลักษณะเหมือนแท่งเทียนที่ยังแบบปรับตัวขึ้นต่อเนื่องอยู่แล้วถ้าดูจากทางฝั่ง time frame day เนี่ยมันก็ขึ้นมาจ่อละดังนั้นเนี่ยเดือนถัดไปเนี่ยผมคิดว่ามีโอกาสที่แบบจะ slug หรือว่าแบบพุ่งขึ้นไปนะเพื่อนแถวมัน 40,000 กว่า ก็เดี๋ยวต้องรอดูกันซึ่งแถวโซนเนี้ยถ้าเราดูเนี่ยมันจะมีโซนที่เป็น supply zone สำคัญเหมือนกันของภาพมันเนี่ยคือแถวประมาณ 47,800 นะครับก็เดี๋ยวเรามารอดูแถวจุดนั้นกันทีว่าเฮ้ยหน้างานมันเป็นยังไงนะครับในฝั่งของภาพรวมเช่นดาวโจนส์ก็ปรับตัวเบรกขึ้นมาเลยนะภาพมันเนี่ยแท่งเต็มเลยนะครับNASDAQ ก็ปรับตัวเป็นแท่งเต็มขึ้นมาจ่อ high เหมือนกันท่านเพื่อนสังเกตดูเนี่ย high เอาขึ้นมาจ่อ high ก่อนหน้าตอนช่วง2021 December นะ แล้วก็ในฝั่งของน้ำมันเป็นไงบ้างก็ทิ้งไส้ลงไปในช่วงระหว่างเดือนแล้วก็ดึงกลับขึ้นมานะครับDXY นะครับโดนกดลงมาเลยแล้วก็สัญญาณในภาพมันดูไม่ค่อยดีเพราะว่ามีสัญญาณเขาเรียกว่า bearish engulfing กดลงมาอันนี้อาจจะต้องระมัดระวังที่จะเบรกทำเขาเรียกว่า new low ก่อนหน้าได้นะก็เดี๋ยวต้องรอดูกันแถวประมาณ101หรือว่าแถวประมาณ100เนี่ยเอาอยู่ไหม นะครับ ขยับถัดมาในฝั่งของทองคำกันบ้างนะทองคำเนี่ยผมโดน SL ไปล่าสุดนะเพื่อนเพราะเบรกขึ้นมาแต่ดีแล้วที่เราตั้ง SL ไว้เพราะว่า ในฝั่งของ SL เนี่ยเราโดนไปแถวโซนประมาณด้านล่างตรงนี้นะครับแถวประมาณ 2,020 กว่าที่เราตั้งไว้ นะครับก็เบรกขึ้นมาก็ไม่ได้แบบโดนลากแล้วแบบเจ็บกว่าเดิมอะไรเงี้ยนะแต่เราคำนวณเงินมาแล้วในการเทรดนะครับซึ่งไม้ในการเทรดเราเทรดขา long กันมาตั้งแต่ด้านล่างแล้วแล้วก็ run ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็ปิดตรงนี้แล้วก็มาเปิด short ตรงนี้อีกทีหนึ่งเพราะว่าผมเห็นว่า มันมีเขาเรียกว่า supply zone สำคัญแถวกรอบนี้นะครับที่เป็นโซนค่อนข้างแข็งแกร่งเลยแล้วก็เป็นโซน winner ที่มันสามารถประคองแล้วก็ sweep break ลงมาด้านล่างได้ก็เลยคิดว่าจุดเนี้ยเป็นจุดที่น่า bet นะครับคราวนี้จุดถัดไปที่น่า bet ก็คือด้านบนเลยคือแนวต้านด้านบนสำหรับทองคำเดี๋ยวต้องรอดูทีว่าเฮ้ยมันมีสัญญาณการอ่อนแรงอะไรให้เห็นไหมนะครับแต่ตอนนี้ในฝั่งของ time frame day เนี่ย RSI แบบว่าค่อนข้างฉีกเลยไม่รู้ว่าจะมีข่าวอะไรมาผสมแถวกรอบนี้หรือเปล่านะครับถ้าเกิดมีข่าวทางฝั่งจิตวิทยามาผสมแบบไปทิศทางที่แบบบวกมากๆอะไรเงี้ยอาจจะต้องดูว่ามันจะเบรกหรือเปล่าถ้ามันยังไม่เบรกก็เป็นโอกาสที่น่าสนใจเหมือนกันสำหรับทองคำนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตสัญญาณในห้อง ตัว Discord ไม่ใช่ okx นะพูดผิดนะ Discord นะครับ XM Signal ตรงนี้เพื่อนๆสามารถมาแจมกันได้นะครับก็จะแปะ pin เหมือนกันนะครับแปะ pin เหมือนกันตรงนี้เนาะแล้วก็มากรอก UID ของ XM นะครับส่วนตัวก็เข้ามากรอกในนี้ XM Member แล้วเดี๋ยวจะมีน้องเขาให้ยศนะครับเพื่อนๆที่ยังไม่มีเขาก็สามารถไป register ผ่านลิงก์ลงทุนด้านล่างได้นะครับสำหรับ XM เนี่ยตอนนี้ก็จะมีโบนัสการซื้อขาย30 เหรียญให้กับเพื่อนที่เป็น new user ในการ register นะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันในฝั่งของตลาดภาพรวมของ altcoin กันบ้างนะครับ เมื่อกี้ไปหมดแล้ว Bitcoin นะครับทองคำอื่นๆนะในภาพมันด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาดูในฝั่ง altcoin กัน ซึ่งมีเพื่อนเนี่ยขอกันมานะครับที่ผมเห็น 2 ตัวด้วยกันนะก็เพื่อนสามารถพิมพ์ได้นะว่าอยากให้จะขอดูเหรียญไหนก็เดี๋ยวผมจะจัดเป็น session สุดท้ายนะครับของคลิปตอนช่วงเช้านะครับ อย่างเช่น CDXC เนี่ย เขาพิมพ์มาในกลุ่ม Discord แล้วก็ในฝั่งของ Line เป็นแชทด้วยนะครับว่าเฮ้ยน่าสนใจไหมนะครับ ส่วนตัวเนี่ยถ้าเกิดเราดูเนี่ยมันเหมือนจะขึ้นมาแตะนะครับ supply zone นะครับในฝั่งของ CDXC เนี่ยมันพุ่งค่อนข้างแรงใช่ไหมเมื่อกี้ก็เห็นในหน้ากระดานเหมือนกันเนาะ มาดูเนี่ยมันจะมี supply zone ด้านบนนะครับที่คิดว่าแถวกรอบเนี้ยถ้ามีสัญญาณ divergence ด้านบนเนี่ยก็เป็นจังหวะที่น่าสนใจในการที่จะหาจังหวะในการ S เหมือนกันนะครับก็คือ มัน risk reward มันต้องน่าสนใจจริงๆเนาะก็คือ ทำลักษณะของ divergence ก่อน แล้วก็ risk reward น่าสนใจอะไรเงี้ยอาจจะแบบหาจังหวะในการ short เพื่อที่จะเล่นในการ correction นะครับถ้าเกิด Bitcoin จะมีการ correction อะไรเงี้ยตัวนี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน นะครับก็ลองดูเนาะแต่ตอนนี้ในฝั่งของ RSI มันยังฉีกอยู่เลย ถ้าเกิดเราไป short แถวกรอบเนี้ยก็เหมือนแบบไปต้านเทรนด์อะ ไปว่ายน้ำสวนกระแสอะไรเงี้ยนะครับอ่ะ IOTA มาดูอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นไงบ้าง IOTA เนี่ยถ้าเกิดเราดูจากกรอบไกลๆ มันก็ขึ้นมาใกล้ supply zone แล้วเหมือนกันนะครับซึ่งตัว supply zone ตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่แบบโดนแรงเทขายกดลงมาเนาะดังนั้นอพอขึ้นมาอีกชุดหนึ่งเนี่ยน่าสนใจเหมือนกัน แล้วก็ตอนนี้ดูเหมือน RSI จะเริ่มมีสัญญาณการอ่อนแรงเกิดขึ้นละนะครับก็หาจังหวะดูถ้าเกิดขึ้นไปใกล้ๆแถวกรอบเนี่ยก็เป็นจุดที่น่าสนใจนะครับสำหรับ IOTA นะอ่ะคราวนี้เรามาดูตัวที่แบบเราเทรดกันบ้าง แล้วก็ในฝั่งของพอร์ตที่เราทำการ make money ได้อะไรกันเนาะก็มีหลายตัวนะท่านเพื่อนดูก็จะมีในฝั่งของกาลาใช่ไหมที่ short กันไปนะครับแล้วก็ในฝั่ง Big Time นะครับรอบก่อนแล้วก็กาลานะครับแล้วก็มี Stop Loss BC ไปนิดนึงอันนี้ผมกดออเดอร์ผิด <laughs> ก็ปิดไปก่อนนะกดผิดตัวอะไรเงี้ยบางทีรีบๆเปิดหลายๆพอร์ตใช่ไหมมันจะมีพอร์ตเนี้ยบางทีเฮ้ยตั้งว่าจะเทรด bitcoin ดันไปเปิดอีกตัวหนึ่งอะไรเงี้ยเราก็เลยต้องปิดไปเพราะว่ามันไม่เป็นไปตามแผนเรานะครับอ่ะในฝั่งยูนิเนี่ยที่เราเปิด position กันไปนะครับ WLD ด้วยนะครับเนี่ยก็จะเป็นตัวที่แบบเรามอนิเตอร์ไว้อยู่นะครับซึ่งอยู่ในเขาเรียกว่า watchlist สีม่วงหมดเลยนะครับแล้วตัวที่น่าสนใจเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆลองดูเดี๋ยวผมขอขยับนิดนึงนะก็อ่ะกาลาเนี่ยกรอบในการเทรดเนี่ยเพื่อนมันค่อนข้างน่าสนใจมากๆนะเพราะว่ามันขึ้นมาใกล้ เขาเรียกว่า supply zone นะในจุดนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้มีสัญญาณ divergence แล้วด้วย ที่สำคัญเนี่ยตอนนี้วิ่งเหมือนเป็นลักษณะของ เขาเรียกว่า ending diagonal นะครับซึ่งถ้ามันหลุดเนี่ยหรือว่ามันแช่แถวโซนนี้อีกประมาณ 2-3 วันเนี่ยแล้วมันมีการ correction ขึ้นไปเนี่ยเราจะขยับการ S มาเลยนะอยู่แถวๆนี้นะแล้วก็อาจจะแบบเลื่อนให้มัน SL ขึ้นมาอยู่ตรงหัวด้านนี้อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็หาจังหวะในการสะสมไม้แถวๆกรอบนี้นะครับอันนี้คือตัวที่ผมแบบ remark ไว้เลยนะครับ remark ไว้เลยเดี๋ยวต้องรออีกประมาณวันหนึ่งนะว่าจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวจะอัปเดต direction การเทรดในห้อง Signal นะอีกตัวหนึ่งในฝั่งของ Big Time นะครับ Big Time เนี่ยมี divergence เกิดขึ้นนะครับเมื่อวันก่อนเราก็เลยทำการ short กันไปนะครับก็มันรูดมาแล้วก็ตัวนี้เป็นเหรียญที่เป็นเหรียญเกมใช่ไหมดังนั้นเนี่ยพอเวลาคนเล่นเกมแล้วได้เงินมาได้เงินเป็นเหรียญ Big Time เนี่ยเขาจะมีการขายเพื่อ cash out มาเป็นเงินสดนะครับดังนั้นเนี่ยการ dump ของตัว price ราคามันก็จะมีค่อนข้างเยอะ นะครับก็ลองไปมอนิเตอร์กันดูนะครับแล้วก็มีตัวอื่นด้วยเดี๋ยวจะไปนั่งเจาะลึกตอนช่วงบ่ายก่อนก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตเพื่อนๆกันอีกทีนึงครับส่วนเนื้อหาในคลิปนี้นะครับเราก็อัปเดตตลาดภาพรวมกันเนาะซึ่งในแต่ละ asset เนี่ยกำลังจะปิดภาพมันละก็ดูเหมือนมีการแสดงสัญญาณที่ค่อนข้างชัดเจนกันว่าเฮ้ยจะไปทางไหนนะครับเพราะภาพมันเนี่ยก็จะเป็นภาพของรายใหญ่ที่เล่นนะครับรวมถึงใน time frame day ด้วยนะของ Bitcoin ที่มีสัญญาณการอ่อนแรงเกิดขึ้นแล้วก็มีสัญญาณการลังเลเกิดขึ้นคือพวก doji อะไรเงี้ยเราจะทำให้ Bitcoin มีแรงเทขายเกิดขึ้นก็มาพูดคุยกันถึงในฝั่ง altcoin ที่น่าจับตาแล้วก็น่าจะเป็นโอกาสนะครับก็ไปตามดูกันได้ถ้าใครที่อยากจะให้วิเคราะห์เหรียญเพิ่มเติมก็สามารถพิมพ์เข้ามาได้นะครับและเพื่อนที่ยังใช้งาน OKX ไม่เป็นนะก็สามารถดูคลิปต่อท้ายจากคลิปนี้ได้เลยนะครับผมทำเป็นซีรีส์ไว้ให้ละและเพื่อนที่ชอบคอนเทนต์ของเราฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองดูด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่งคริปโตเคอเรนซีและก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ